นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อน ตอนที่ 8 พลอยจันทร์ ที่ได้พบกับน้องชายรีบเล่าเรื่องของพ่อ ให้น้องชายฟังทันทีโดยคร่าวๆ พ่อติดต่อเพชรกลับไปบ้างหรือเปล่า เพชรกล้าส่ายหน้าดิก เมื่อรู้ว่าพ่อหายตัวไป ติดต่อไม่ได้มา2 สัปดาห์แล้ว ไม่เลยฮะ พอดีช่วงก่อนผมก็ติดสอบ ก็เลยไม่ค่อยได้โทรหาพ่อซะด้วย ตอนนั้นผมไปนอนบ้านไอติมัน ติวหนังสืออยู่ด้วยกัน เพชรกล้าพูดถึงเพื่อนสนิทของเขาที่เรียนด้วยกันและนั่นทำให้พลอยจันทร์ถอนหายใจออกมา ทำไมพี่พลอยหน้าแดงๆเหมือนเพิ่งร้องไห้ แล้วปากเป็นอะไรฮะ ทำไมมีรอยแตก น้องชายมองมาด้วยความสงสัย พลอยจันทร์รีบเม้มปากหลบสายตาน้องชาย พอรู้ว่าน้องรู้สึกไวต่อความรู้สึกของเธอ และน้องชายยังมี นิสัยค่อนข้างห่วงพี่สาว ก่อนจะมองพุทธิชัยที่มองสองพี่น้อง เพราะต้องเก็บข้อมูลไปบอกเจ้านายตน พี่โหดทำพี่พลอยใช่ไหม จู่ๆน้องชายของเธอก็หันมาทางพุทธิชัย อ้าว พุทธิชัยหน้าเหวอ อะไรวะ ไอ้นี่ ฉันไม่ชอบทำร้ายผู้หญิงเว้ย มือขวาของอัครพลโวยวาย เพชรอย่าเสียมารยาท พี่เผลอกัดปากตัวเองไม่มีอะไร แล้วที่พี่ร้องไห้เพราะพี่เป็นห่วงพ่อ เธอปลด ท่าทางอ้อมแอม ดูจะปกปิดอาการด้วยอาการหลบสายตาน้องชาย นายท่าน เสียงของพุทธิชัยเอ่ยทัก เจ้านายที่กำลังเดินเข้ามาเงียบๆที่ห้องโถง สองพี่น้องจึงหันมาทางเขา ฝ่ายของพลอยจันทร์ก้มหน้า หลบสายตาคมเข้มของอีกฝ่าย ทว่าเพชรจ้าที่เห็นชายสุขุมใบหน้าหล่อผิวขาวแต่เข้ม จึงรู้ว่าตน ควรปฏิบัติเช่นไร จึงรีบยกมือไหว้อย่างสุภาพเพื่อให้ความเคารพ อัครพลรับไหว้เขาไม่ได้ยิ้มแต่เพ่งมองพี่น้องที่แทบไม่มีอะไรคล้ายกันอย่างพินิจ เพชรกล้ามีใบหน้าหล่อเข้ม เหมือนหนุ่มกระทง หัวเกรียนไม่เหมือนเด็กในกรุงเทพ พี่สาวกลับมีใบหน้าสวยหวานทว่าแดงก่ำและหลบตาเขา พุทธ ไปเปิดห้องรับแขกให้สองคนพี่น้องด้วย พวกเธอพี่น้องจะต้องอยู่ที่นี่ไปก่อนจนกว่าเราจะพบตัวพ่อของพวกเธอ อรรคพล มีน้ำเสียงฟังดูสุขุมมีอำนาจ แม้แต่เด็กแสบที่ไม่เคยก้มหัวให้ใครอย่างเพชรกล้าก็ยังเผลอยำเกรงต่ออำนาจที่มองไม่เห็นของอีกฝ่าย พุทธิชัยก้มศีรษะรับคำสั่งด้วยความสุภาพ ทว่าคราวนี้คำสั่งนั้นเปลี่ยนสถานที่ให้เป็นห้องนอนแขก ที่มีสองเตียง สองพี่น้องที่มองไปรอบๆด้วยความอึ้ง ปนทึ่ง พลอยจันทร์นั่งลงบนเตียง5 ฟุตในห้องกว้างอย่างงงงัน หลังจากน้องชายเลือกเตียงที่อยู่ใกล้ห้องน้ำ เธอจึงต้องอยู่อีกเตียงที่อยู่ใกล้ประตูมากกว่า พี่พลอย พ่อโกงบริษัทจริงหรือเปล่า คำถามของเพชรกล้าทำให้เธอส่ายหน้า เขากล่าวหาแบบนั้น แต่พี่เชื่อว่าพ่อไม่มีวันโกง เพราะพ่อสอนว่าท่านเคารพท่านเจ้าสัวกับคุณอักมากๆตลอดเวลา พ่อก็คอยย้ำเตือนให้พี่ให้ความเคารพทั้งสองคน แล้วพ่อจะทำสิ่งตรงกันข้ามกับที่เคยสอนสั่งพี่มาได้ยังไงกัน พลอยจันทร์พูดพลางถอนใจ2 อาทิตย์แล้ว ไม่รู้ว่าพ่อจะไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าจะอยู่กินยังไง ได้ฟังพี่สาวพูดเช่นนั้นจึงเดินเข้ามากอดเพื่อปลอบใจ แต่ก็อดสังเกตไม่ได้ แล้วข้าวของเครื่องใช้ของพี่พลอยล่ะ เธออึกอัก เพราะนอกจากเรื่องพ่อเธอก็ไม่ได้พูดว่าเธอทำอะไรและถูกมาที่นี่ด้วยเรื่องไหน พี่รีบนะก็เลยไม่ทันได้เก็บอะไรมา คุณพุทธเชิญตัวพี่มาที่นี่เพราะต้อง คราวนี้เพชรกล้าพอจะเข้าใจและเดาได้ ถึงแม้ลูกๆจะเชื่อว่าพ่อไม่ใช่คนร้าย แต่อรรคพลบอกว่าเงินบริษัทถูกโกง มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ก่อนที่เมย์จะเข้ามาในห้องของเธอกับน้องชาย เธอเห็นข้าวของเครื่องใช้บางส่วนของเธอ ที่ถูกเก็บมาจากบ้านพัก ขอบคุณนะคะเมย์ สาวเมย์ยิ้มรับอย่างเต็มใจก่อนจะออกไปจากห้อง เมื่อหมดหน้าที่ของตน ปล่อยให้สองคนพี่น้องช่วยกัน จัดเก็บของให้เข้าที่ ได้ความแล้วครับนายท่าน พุทธิชัยรีบเข้ามารายงานเจ้านาย อรรคพลเงยหน้ามองคนสนิท หลังจากที่เขาเคร่งเครียดกับเรื่องงาน และคนหน้าหวานที่เขายังไม่รู้ว่าจะจัดการกับอาการของตัวเองอย่างไรดี ทั้งที่ไม่เคยเสียสมาธิมาก่อน มีอะไร คนของเราได้ตัวไอ้แก๊งขโมยแล้วล่ะครับ คำพูดของมือขวาทำให้อรรคพลยิ้มมุมปาก ดีมาก แม้จะช้าไม่ได้อย่างใจ เพราะดูเหมือนไอ้พวกนี้มันจะเป็นมืออาชีพ แต่เขาก็ยังยินดีที่ได้ตัวมันมา บูกันติฉันล่ะ เขาห่วงรถคู่ใจ ยังอยู่ดีครับ เกือบจะข้ามชายแดนอยู่แล้วเชียว พุทธิชัยบอกอย่างอารมณ์ดี พอรู้ว่านายท่านของเขาทั้งรักทั้งหวงบูกันติคันนี้มาก เพราะสั่งจองมานาน อีกทั้งยังเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านหามาด้วยตัวเอง ไม่ได้เอาเงินกงสีมาซื้อ ดี ลูกพี่เอ่ยชมก่อนจะวางงานตรงหน้าลง เพื่อจะได้ลุกขึ้นไปจัดการกับพวกโจรชั่วที่บังอาจล้วงคองูจงอางอย่างเขา ห้องลับในโกดังของบริษัทเป็นที่คุมขังของโจรชั่ว เห็นได้ชัดว่าพวกมันคงสู้ขาดใจ ลูกน้องของเขาถึงได้พามาคุกเข่าอยู่ที่นี่ด้วยสภาพอันสะบักสะบอมพอสมควร แน่ละ พวกมันย่อมรู้ว่าพวกมันทำงานให้ใคร แต่ไม่รู้ว่าจะทรมานมันด้วยวิธีไหน พวกมันก็ไม่ยอมบอก ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จริงๆ ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นมากลางป้อง เมื่อเห็นเหล็กร้อนๆที่ถูกอังไฟจนแดงฉาน รีบตะโกนอย่างละล้ำละลัก เพราะความกลัว เมื่ออรรคพลเตรียมให้ลูกน้องเอามาขู่ว่าจะนาบลงบนเนื้อสดๆ แล้วฉันจะเชื่อแกได้ยังไง อรรคพลถามด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็น ผมสาบานได้ มันแค่โทรมาจ้างพวกเรา มันแค่อยากได้โทรศัพท์ของคุณ มันบอกว่าจะต้องได้ข้อมูลที่ไอ้พึกมันส่งให้ ผมได้ยินแค่นั้นจริงๆนะครับ ผมทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ที่สวนสาธารณะ ตามที่พวกมันบอก ส่วนของที่เหลือมันยกให้พวกผม อีกคนหนึ่งบอกท่าทางกลัวเหล็กร้อนๆเช่นกัน พุทธิชัยมองนายท่านของตน คุณพฤกษ์จะส่งข้อมูลอะไรให้นายท่านหรอครับ อรรคพลถอนใจ แกถามฉัน และฉันจะถามใคร ฉันไม่เคยเจอพฤกษ์เลย แม้ว่าเขาจะจำหน้าชาย ชายสูงวัยคนนี้ได้เพราะเคยให้รางวัลพนักงานดีเด่นด้วยมือของเขาเอง แต่ช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยเจอกับพนักงานคนนั้น แล้วอะไรกันล่ะ คือกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ จบแล้วนะคะ บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบตาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนสนิทที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ หาตอนไหนไม่เจอนะคะ ก็เข้าไปหาได้เลยเนาะ ไปหาได้เลยใน playlist ของช่องของตาเนาะ ถ้าไม่รู้ทำยังไงเนาะ ก็กดเข้าไปตรงวงกลมอะค่ะ วงกลมเนาะที่ เป็นดอกคูณสีเหลืองเนาะ แล้วก็ กดเข้าไปในช่องเนาะ กดตรงนั้นแหละค่ะ มันจะขึ้นว่าวิดีโอ หน้าแรกวิดีโอ playlist ก็กดเข้าไปใน playlist นะคะ ก็จะเจอเนาะ อย่างเรื่องนี้บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อนเนาะ คุณก็กดเข้าไป แล้วก็มีนิยายในช่อง playlist ให้คุณเลือกนะคะ ตาเรียงไว้ให้คุณหมดแล้ว อยากฟังเรื่องไหนฟังฟรีได้เลยนะคะ แล้วแต่คุณเลยเนาะ แล้วแต่คุณอยากจะฟังเรื่องไหนนะ ฟรีทั้งหมด ตาขอแค่นิดเดียวค่ะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะว่าตาก็มีรายได้ทางเดียวนะคะ คือ YouTube นี่แหละ เพราะว่า ตา ทำงานกันที่บ้านเนาะ แล้วก็มานั่งเขียนนิยายเนาะ เขียนนี่คือเขียนจริงๆนะคะ เขียน ด้วยปากกากระดาษ แต่งเองนะคะ อ่านเอง แล้วก็เอามาอ่านให้คุณฟังเนาะ ทำเองทั้งหมดค่ะ ไม่มีแอดมินเนาะ อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่เก่งเท่าช่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าตาไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเลย มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ แล้วก็มีสมอง 2 มือ ปากกากระดาษ แค่นั้นเองค่ะ เนาะ ก็ช่วยตาบ้างก็แล้วกันนะ เป็นแรงกำลังใจ ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ